I am Team Ranger.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เป็นกระบะ สี่ ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับที่เราเอามาให้ดูนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเขาเรียกว่าเป็นแนวทางการตกแต่งแล้วกันนะครับผมในส่วนของสีนะครับยังมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับในรถรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็จะมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับถูกโฉลกสีไหนเลือกสีนั้นนะครับพอในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับในรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส นะครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับเป็นกระบะแคปยกสูงนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมมีพายกระซิบมาด้วยนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงกุมารทองนะครับผมเป็นรถกระบะที่ท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วนะครับก็สามารถนะครับให้ลูกค้านะครับดีไซน์การตกแต่งของตัวเองได้ด้วยนะครับอยากแต่งแบบไหนนะครับแจ้งทางเรามานะครับเราก็มีหน้าที่นะครับประกอบชิ้นส่วนนั้นๆให้กับลูกค้าเลยนะครับก่อนที่จะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นสไตล์แบบ Raptor นะครับก็เป็นกระจังแบบรังผึ้งนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับกระจังนะครับก็สามารถนะครับออกแบบในส่วนของตัวอักษรได้ด้วยนะครับที่เป็นฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D นะครับคันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับก็ตัดด้วยตัวหนังสือนะครับเป็นขอบสีดำนั่นเองนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับก็มีในส่วนของตัวไฟ mini light มาด้วยนะครับ เป็นไฟ daytime วิ่งเวลากลางวันนะครับ ก็เปิดได้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เป็นแบบ Multi Reflector แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมไฟ C-Clamp นะครับ หรือเรียกว่าไฟวิ่งเวลากลางวันนั่นเองนะครับ ติดตั้งนะครับครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ในรุ่นของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็มีออปชันนะครับ มีลูกเล่นให้ลูกค้าเลือกนะครับ ชิ้นงานต่างๆนะครับ เข้ามาประกอบได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ในส่วนของตัวงบประมาณของลูกค้าด้วยนะครับ อยากได้แบบไหนก็แจ้งเราเข้ามานะครับ ด้านล่างนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับไฟตัดหมอกนะครับ มีขอบโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขอลากจูงนะครับ คันนี้นะครับก็มีมาให้หนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ติดตั้งคิ้วล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ และในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ ลูกค้ายังสามารถนะครับเลือกนะครับได้ด้วยนะครับ แบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับ ก็แจ้งทางเราเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับแม็กเดิมเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปดนะครับเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับเลขยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับยางเป็นยาง เอ ที นะครับหรือเรียกยางออสเตรเลียนั่นเองนะครับก็เน้นในส่วนของการวิ่งถนนดำเป็นหลักนะครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับปรับแบบไฟฟ้าพับแบบ manual นะครับ บนหลังคาติดตั้งราวหลังคาแบบสปอร์ตนะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับติดตั้งกันสาดประตูสี่ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับเบ้าลงมือจับนะครับกันรอยการขีดข่วนนะครับมีมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เป็นสีเดียวกับตัวรถ บันไดนะครับเป็นบันไดเดิมนะครับติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับความจุของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับมีความจุถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะครับก็ทำให้การขับขี่ทางไกลๆนะครับก็ขับขี่ได้ยาวนานขึ้นนะครับผม roll bar นะครับเป็น roll bar เหล็กที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวของ Outlander รุ่น จี ที นะครับเป็นหกขานะครับในตำแหน่งของตัวยึดของตัว roll bar นะครับไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้นนะครับออดนะครับ mark ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับออปชันเพิ่มเติมไว้ให้กับลูกค้าแล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ก็มีมาพร้อมเลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ไฟท้ายนะครับของ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเดิมเป็นไฟท้ายแบบ multi reflector นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับคันนี้นะครับติดตั้งเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับก็จะมีครอบไฟท้ายมาด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับความสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับแล้วก็ กล้องถอยหลังนะครับที่ติดตั้งนะครับในโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในด้านท้ายรถเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นกันชนท้ายของตัว Outlander นะครับรุ่น จี ที เช่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นแขนโอบนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับลูกค้านะครับโอบมาด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงนะครับสองตำแหน่งนะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายมีมาพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาอยู่ภายในของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เดิมที เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้นะครับได้อัปเกรดเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับ สเปคโรงงานนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ปักคำว่า Next Gen Ranger กลางเบาะเลยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเทานะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายเช่นเดียวกันนะครับผม ขอบตัว ช่องแอร์นะครับ ก็เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าเรียบหรูดูดีมาก แล้วก็ในส่วนของตัวจอหลักนะครับ เป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวทัชสกรีนนะครับ จอเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ ก็สัมผัสได้เลยนะครับ เป็นจอแบบสัมผัสนั่นเองนะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของตัวบลูทูธด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Plus นะครับ ที่ใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ล็อกรถปิดล็อกรถนะครับ หรือว่าสตาร์ทรถในระยะไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องชาร์จมีมา สอง ช่องนะครับ Type C หนึ่ง ช่องนะธรรมดา หนึ่ง ช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แปด นิ้วนะครับ รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ สั่งงานผ่านหน้าปัดเลยนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ตามสรีระการขับขี่ของลูกค้าเลยนะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็จะมี ตำแหน่งของด้านทางคนขับนะครับ ก็จะมีการปรับสูงต่ำนะครับของตัวเบาะได้ด้วยนะครับ กุญแจให้กุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับสำรองอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟหน้านะครับ ยังให้เป็นไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติมาด้วยนะครับผม ระบบความปลอดภัยนะครับของตัวรถ Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ ระบบ อี บี ดี นะครับ เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบ อี เอส พี นะครับ เป็นระบบป้องกันเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ระบบ Traction Control นะครับ กันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็ระบบการออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ มีให้มาทั้งหมด หก ลูกนะครับ ในรุ่น สี่ ประตูนะครับ ยังมีนะครับในระบบลดความเสี่ยงนะครับ การรถพลิกคว่ำนะครับ หรือ อาร์ โอ เอ็ม นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวการช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ ก็มีมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ warranty ของตัวรถนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ ก็ในส่วนของการตกแต่งตัวรถวันนี้นะครับ ที่เป็นแนวทางนะครับให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในการตกแต่งแบบนี้นะครับ สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าครั้งหน้าผมพามาชมรถรุ่นไหนของตัว Next Gen อีกนะครับ ฝากติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ